สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สี่ทุ่มนะครับ ตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรีได้พบรถน้องเมย์แล้วนะครับแล้วก็น้องเมย์ปลอดภัยดีนะครับ ส่วนตำรวจที่ อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ก็คือ พัน ตำรวจเอกทิพย์เข่งคุ้มนะครับผู้กำกับสภ.เขาย้อยนะครับก็ อยู่ในเหตุการณ์ตอนนี้สดๆนะครับ พบน้องเมย์แล้วก็ฝากแจ้งด้วยนะครับแต่ว่า เราก็ต้องอยู่ห่างๆเพราะว่า ในส่วนของผู้กำกับแจ้งว่าน้องเมย์อยู่ในรถ แต่ยังไม่ทราบว่าจะมีความเครียด อยู่หรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นก็ได้แต่ เห็นนะครับว่าน้องเมย์อยู่ในรถนะครับแล้วก็ ไม่ ท่านผู้กำกับแจ้งว่าต้องรอให้น้องเมย์หายเครียดนะครับ เสื้อเหลืองนะครับท่านผู้กำกับ ทิพย์เข่งคุ้มนะครับผู้กำกับสภ.เขาย้อย ตอนนี้อยู่ตรงถนนเพชรเกษมขาขึ้น กรุงเทพนะครับ อยู่ตรงข้ามโรงรับจำนำไทยแลนด์เพชรบุรีนะครับแล้วก็ตำรวจที่เห็นอยู่เสื้อเหลืองเป็นพันตำรวจเอกทิพย์เข่งคุ้มนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจ เขาย้อยนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนะครับอยู่ตรงบริเวณปอไดนาโมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรถของน้องนะครับ สี่กไก่นหนูสองเจ็ดศูนย์แปดกรุงเทพนะครับ แล้วก็เสื้อเหลืองที่เห็นอยู่ก็คือผู้กำกับเขาย้อยนะครับพันตำรวจเอกทิพย์เข่งคุ้มนะครับ ท่านก็ คือตอนนี้ต้องบอกว่าน้องเนี่ยปลอดภัยดีนะครับน้องน้องเมย์เนี่ยปลอดภัยดีนะครับและน้องก็อยู่ในรถนะครับแล้วก็ในส่วนของรถตรงนี้เป็นรถสภ.เมืองนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองนะครับ ส่วนเสื้อเหลืองเป็นพันตำรวจเอกทิพย์เข่งคุ้มนะครับผู้กำกับเขาย้อยนะครับที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว นักข่าวมาเดี๋ยวเราต้องไปแจ้งนักข่าวก่อนนะครับ ผู้กำกับนักข่าวนะครับข้างหน้ามาแล้ว นี่นะครับ กมที่หนึ่งสามเก้านะครับ นี่นะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของน้องเราก็จะอยู่ห่างๆตรงนี้นะครับแล้วก็ให้แจ้งแม่แม่ของน้องนะครับว่าน้องตอนนี้พบอยู่ที่อำเภอเมืองปลอดภัยดีอยู่ในรถอยู่ในความดูแลของพันตำรวจเอกทิพย์เข่งคุ้มนะครับท่านผู้กำกับเขาย้อยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมือง ก็ดูแลไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เข้าไป หาน้องในรถ เพียงแต่มองจากด้านนอกเนี่ยเห็นน้องว่าอยู่ในรถนะครับฝาก ท่านใดดูอยู่ก็ฝากแชร์ไปให้แม่แม่ของน้องทราบด้วยนะครับว่าน้องปลอดภัยดีนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้กำกับผู้กำกับทิพย์เข่งคุ้มก็มาอำนวยความสะดวกแล้วก็ ตอนนี้รู้สึกว่าน้องรับสายโทรศัพท์แล้วนะครับ น้อง ปลอดภัยดีนะครับตำรวจ ดูแลอยู่ ขอให้ทุกคนสบายใจได้นะครับน้องยังปลอดภัยดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตำรวจที่ดูแลอยู่ก็เสื้อเหลืองผู้กำกับนะครับ ส่วนตำรวจหมวกทองนี่ก็เป็นของสภ.เมืองเพชรบุรีนะครับกมที่หนึ่งสามเก้านะครับ ขาขึ้นกรุงเทพอยู่ตรงข้ามกับโรงรับจำนำ ไทยแลนด์เพชรบุรีนะครับน้องเมย์ปลอดภัยแล้วตำรวจเพชรบุรีพบแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างรอให้น้องคลายความกังวล ยังไม่ได้เข้าไปหาน้องภายในรถนะครับแต่ทราบว่าน้องอยู่ในรถนะครับ ซึ่งเราก็ไม่เจาะแล้วครับว่าน้องอยู่กี่คนยังไงนะครับก็ แชร์กันไปว่าน้องปลอดภัยดีนะครับแล้วก็ ตำรวจดูแลความปลอดภัยอยู่นะครับ ด้านหน้ารถก็เป็นผู้กำกับนะครับแล้วก็ตำรวจสภ.เมือง รวมถึงรถสายตรวจก็เปิดไฟวาบๆไว้ข้างหลังป้องกันอันตรายจะเกิดขึ้นนะครับก็น้องอยู่ในบริเวณที่ปลอดภัยดีนะครับกมหนึ่งสามเก้าขาขึ้นกรุงเทพอยู่ตรงข้ามโรงรับจำนำ ไทยแลนด์เพชรบุรีนะครับอยู่ด้านหน้าปอไดนาโมนะครับ ก็ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับก็แชร์ไปให้ ให้ให้ท่านที่เป็นแฟนคลับของน้องเมย์หรือว่าแชร์ไปให้แม่ของน้องเมย์ทราบนะครับว่าน้องเมย์ตอนนี้อยู่ในความดูแลของตำรวจแล้ว น้องอยู่ในรถปลอดภัยดีนะครับ น้องอยู่ในรถปลอดภัยดีแล้วก็ ตำรวจก็ดูแลอยู่รอบๆคันนะครับ ไม่ให้เกิดอันตรายใดๆในบริเวณถนนนะครับส่วนด้านหน้าที่อำนวยความสะดวกอยู่ก็เป็นเสื้อเหลืองเป็นผู้กำกับนะครับผู้กำกับเขาย้อยนะครับผู้กำกับทิพย์เข่งคุ้มนะครับ ส่วนตำรวจที่รายรอบรถน้องอยู่ก็เป็นตำรวจกับจากสภ.เมืองเพชรบุรีนะครับ นะครับแชร์ให้เพื่อนๆทราบนะครับตอนนี้น้องเมย์อยู่ในความดูแลของผู้กำกับทิพย์เข่งคุ้มนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองแต่ยังไม่ได้ไปรบเร้าน้องที่อยู่ในรถนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าน้องมีความเครียดหรือไม่อย่างไรนะครับก็ได้แต่อำนวยความสะดวก ไม่ให้เกิดอันตรายกับน้องนะครับรถจอดอยู่ในที่เหมาะสมริมถนนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดูแลความเรียบร้อยโบกรถให้นะครับ ด้านหลังก็มี รถ ป้องกันท้ายให้นะครับ ตรงนี้เป็น รถของเขาย้อยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นชุดน่าจะเป็นชุดสืบจังหวัดนะครับ ชุดสืบสวน จังหวัดเพชรบุรีที่ช่วยกันติดตามน้องอยู่ก็มา ช่วยกันดูแลนะครับ เมื่อกี้ทราบจากท่านผู้กำกับว่ายังไม่อยากเข้าไปรบเร้าน้อง ยังไม่อยากเข้าไป สอบถามอะไรเพราะว่าเกรงว่าน้องจะอยู่ในความกังวลหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ผู้กำกับทิพย์ก็ได้เข้าไปสอบถามน้องแล้วแล้วก็ น้องออกไปไม่ได้นะครับตรงนี้ก็น้องคือรถด้านหน้าก็บล็อกไว้แล้วนะครับปลอดภัยน้อง ก็คงไม่ขับออกไปนะครับแล้วตอนนี้ก็ ตำรวจทั้งสืบจังหวัดนะครับตำรวจจากสภ.เมืองนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้กำกับทิพย์เข่งคุ้มนะครับสภ.เขาย้อยนะครับก็ อยู่รอบๆรถน้องแล้วก็น่าจะ
ขับขับตามหลัง
ดูไปพร้อมๆกันนะครับเราไม่อยาก ไม่อยากจะประเมินสถานการณ์ก็ให้ให้ให้ภาพ
ขับขับตามรถตำรวจไปแล้วกัน
ให้ภาพบอกอ่าก็ ผู้กำกับให้ให้น้องขับตามรถยนต์ไปนะครับ ย้ำนะครับน้องเมย์นะครับปลอดภัยดีน้องเอ่ออยู่ในรถคันนี้แล้วก็ผู้กำกับก็เมื่อกี้บอกให้น้องเมย์เนี่ยขับรถตามรถเขาย้อยไปนะครับก็คาดว่าจะไปที่โรงพักเขาย้อยนะครับก็บอกคุณแม่ด้วยนะครับว่าน้องปลอดภัยดี ครับ ผู้กำกับครับไปไหนต่อเดี๋ยวคุณแม่จะได้รู้
เดี๋ยว เอ่อพอดี แม่เขาอยู่ที่รอรออยู่ที่บ้านฮะ
เขาย้อย
เราก็เลยให้ตำรวจพาไปส่งที่บ้านเลยฮะ
บ้านเขาที่ไหนครับ
บ้านเขาน่าจะอยู่แถวอ่าเลียบด่วนเอกมัยอะไรเนี่ยแหละฮะ
อ๋อให้รถเขาย้อยนำไปถึงกรุงเทพเลย
ใช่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 ฮะก็เดี๋ยวมีอ่าลูกน้องผมอะนั่งนั่งนั่งอยู่ในรถคนหนึ่งฮะ
อ๋อน้องเมย์มาคนเดียว
ครับ อะไรนะฮะ
น้องเมย์เข้ามาคนเดียวใช่ไหมครับ
เขามากับเพื่อนเขาฮะเขามา
สองคน
ครับเขามากับเพื่อนเขาสองคนฮะ
แล้วจากการประเมินของผู้กำกับเขาอยู่ในอาการของสติครบแล้วใช่ไหมตอนนี้ครับ
ครับครับก็
มีสติแล้ว
มีสติแล้วนะครับแต่ว่าก็มีอาการเครียดฮะครับผมครับ
อ๋อ แม่เขาทราบยัง
ทราบแล้วฮะให้โทรคุยกันเรียบร้อยฮะครับแต่ว่าก็อ่า
อ๋อ
ก็ถ้าจะรอให้แม่เขามาเนี่ยมันมันจะเสียเวลาฮะเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจเขาดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกน้องผมไปส่งที่ถึงบ้านเลยนะครับจะได้
ครับ
เพราะว่าแม่เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากลับไปเองแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวไปไม่ถึงบ้านแล้วอะไรนะฮะเราก็โอเคฮะเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจดูตรงนี้ให้ครับ
มากับเพื่อนหญิงเพื่อนชายครับในรถ
อ่าเพื่อนชายครับเพื่อนชายครับ
ขอทราบแนวทางพอที่เปิดเผยได้ในการตามหาน้องเมย์ครั้งนี้หน่อยครับ
ก็อ่า อ่า
หลายหน่วยไหมที่ช่วยกัน
หลายหลายหน่วยครับหลายหน่วย
สืบจังหวัด
ทั้งสืบจังหวัดทั้งอ่าทั้งทางประจวบทางเพชรบุรีนะครับหลังจากที่เราได้ข่าวก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะฮะท่านผู้การจังหวัดเพชรบุรีนะฮะก็สั่งการนะครับก็ ตั้งแต่ต้นเรื่องอยู่ที่เขาย้อยนะครับแล้วเราก็เช็คข้อมูลนะฮะว่า ไปที่ ประจวบแล้วก็กำลังจะกลับมาแล้วก็มา ได้ทางน้องตำรวจเมืองเขาช่วยสกัดสกัดรถเอาไว้ได้ครับแล้วก็ ก็ดูแล้วว่าน่าน่าจะน้องก็น่าจะคลายความเครียดลงมาพอสมควรนะฮะเพราะว่าแม่บอกว่าตอนที่ ออกจากบ้านมาเนี่ยน้องก็มีความเครียดนะครับผม
ครับ
ตอนตอนนี้ก็น่าจะน่าจะดีขึ้นแล้วฮะ
ครับก็ต้องขอชื่นชมในส่วนของการสกัดโดยละมุนละม่อมไม่ให้ไม่ให้มีการปาดหน้าหรืออะไร
ครับ ครับ ครับ
เป็นการสกัดที่ที่
ครับของน้องเจ้าที่เอ่อสภ.เมืองฮะครับผมแต่ว่าผมก็เหมือนเป็น
อ๋อครับ
center เกี่ยวกับข้อมูลครับในการติดตามครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็เป็นพันตำรวจเอกทิพย์เข่งคุ้มนะครับผู้กำกับสภ.ท่ายาสภ.เขาย้อยนะครับซึ่งเป็นต้นเรื่องที่ได้รับแจ้งมาแล้วก็ได้ติดตามครับทั้งในส่วนของตำรวจสืบจังหวัดนะครับตำรวจทางประจวบนะครับน้องไปประจวบแล้วก็กลับมาที่ชะอำแล้วก็พอแจ้งจากชะอำมาตำรวจเมืองนะครับก็ได้ ดักรถน้องแล้วก็ให้ตำรวจ เขาย้อยที่เป็นต้นเรื่องนะครับ พันตำรวจเอกทิพย์เนี่ยเข้ามาเจรจาจนตอนนี้เนี่ย ตำรวจเขาย้อยนะครับนั่งอยู่ในรถของน้องเมย์หนึ่งคนนะครับแล้วน้องเมย์ขับมากับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับในรถของน้องเมย์ตอนนี้มีสามคนตำรวจเขาย้อยขับรถนำทางไปนะครับแล้วก็มี ตำรวจหนึ่งคนนั่งอยู่ในรถน้องเมย์ขับพาน้องเมย์ไปส่งที่กรุงเทพครับ ก็ในส่วนตรงนี้ก็น้องเมย์ก็ปลอดภัยแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจในการตามหาน้องเมย์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆทราบว่าตอนนี้น้องเมย์ปลอดภัยดีแล้วครับขอจบรายงานในส่วนของการตามหาน้องเมย์ไว้ที่อำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับน้องเมย์ปลอดภัยแล้วครับสวัสดีครับ